ใช้ใช้พลังคิด ใช้ใช้พลังคิด
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับต้นคิด
อาจารย์ครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานในปัจจุบันมีรูปร่าง ขนาด และฝังตัวทำงานในอุปกรณ์ที่แตกต่างกันมากมาย ต้นคิดไม่รู้เลยว่าจริง ๆ แล้วใครเป็นผู้สร้างคอมพิวเตอร์เครื่องแรกขึ้นมาครับ
ต้นกำเนิดของคอมพิวเตอร์มาจากเครื่องคำนวณนะครับที่มีการพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่อง และเมื่อในปีพศ สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ นักคณิตศาสตร์ชาวอังกฤษที่ชื่อชาลส์ แบเบจได้พัฒนาเครื่องคำนวณที่มีการใช้บัตรเจาะรูนะครับควบคุมการทำงาน และเป็นหน่วยความจำซึ่งถือว่าเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของโลก เครื่องนี้มีชื่อว่า Analytical Engine ครับ
เพื่อนๆคิดว่าจะใช้คอมพิวเตอร์พัฒนาอะไรได้บ้างครับ ส่งคำตอบกันเข้ามา ต้นคิดมีของรางวัลมอบให้ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี